สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำขนมชักหน้าหน้ากะทิกันค่ะ สูตรนี้นะคะแป้งนุ่มแล้วก็ตัวกะทินะคะหอมหวานมันมากๆเลยค่ะ สามารถทำกินเองก็ง่ายทำเป็นของฝากก็ดีค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็จะใช้น้ำร้อนนะคะอยู่ที่ 500 ml ค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 320 กรัมนะคะ เราก็จะคนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ แล้วก็จะพักน้ำเชื่อมอันนี้นะคะ ให้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยนำมาผสมแป้งนะคะ อันนี้เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการผสมแป้งนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ 130 กรัม แล้วก็จะผสมด้วยน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราพักจนเย็นแล้วนะคะ ผสมให้แป้งกับน้ำเชื่อมนะคะ ละลายเข้ากันค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ พอแป้งผสมเข้ากันได้ดีแล้ว เราก็จะใส่น้ำเชื่อมที่เหลือนะคะ ให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกลิ่นนะคะ โดยใช้กลิ่นมะลินะคะ อยู่ที่เศษ1/4ช้อนชา ผสมให้เข้ากันค่ะ นำแป้งมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำแป้งนะคะ ไปแบ่งเป็นส่วนๆค่ะ พอเราแบ่งแป้งเป็นส่วนๆแล้ว เราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ สีละ 1-2 หยดนะคะ เราจะไม่ใส่สีเยอะจนเกินไปค่ะ ใส่ประมาณ 1 หยดหรือ 2 หยดเท่านั้นพอค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำถ้วยนะคะ ไปนึ่งให้ร้อนประมาณสัก 5 นาทีก่อน พอถ้วยร้อนแล้วนะคะ เราก็นำแป้งนะคะ มาหยอดในถ้วยได้เลยค่ะ ในระหว่างที่เราหยอดแป้งนะคะ เราก็คนแป้งด้วยค่ะ แล้วก็จะใส่ให้เต็มถ้วยเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่เนยทำทั้งหมดนะคะ 4 สีนะคะ ใครชอบนะคะ หลากหลายสีก็สามารถเติมสีตามชอบได้เลยค่ะ ขณะที่เราหยอดแป้งลงที่ถ้วยนะคะ เราก็ปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไอน้ำนะคะ จะลวกมือได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการนึ่งด้วยไฟแรงนะคะ ประมาณ 7 นาทีค่ะ พอครบเวลา 7 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูขนมของเราค่ะ หน้าตาขนมชักหน้าของเรานะคะ สีสวยแล้วก็น่าทานมากๆค่ะ แล้วก็น่าจะบุ๋มๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาพักในน้ำเย็นไว้ค่ะ เพื่อให้ขนมของเรานะคะ เย็นเร็วค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะพักให้เย็นก่อนนะคะ พอขนมเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะนำขนมค่ะมาแกะออกจากถ้วยนะคะ เราแกะออกมาก็จะได้ขนมชักหน้าที่มีลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะแกะแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าขนมเย็นสนิทแล้วนะคะ จะแกะง่ายค่ะ แล้วก็จะนำมาใส่ถ้วยจีบนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้วยจีบที่เราไว้สำหรับใส่วุ้นนะคะ ถ้วยเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สามารถทำแล้วน่าทานมากๆเลยค่ะ สีสวยแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่เนยขอแกะขนมให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีค่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำหน้ากะทิค่ะ แล้วก็จะใช้หัวกะทินะคะ อยู่ที่ 300 กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำนะคะ กะทิของเราค่ะไปกวนได้เลยนะคะ นำกะทิค่ะมาตั้งไฟ กวนด้วยไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนกว่ากะทิของเราจะมีความข้นค่ะพอกะทิของเราข้นประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักให้กะทิเย็นก่อนค่ะ พอกะทิเย็นแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ถุงบีบค่ะ แล้วก็เทกะทินะคะ ใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะได้กะทิในถุงบีบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำนะคะไปใส่ถุงบีบอีกชั้นค่ะ ถุงบีบอีกชั้นนะคะเราก็จะใส่หัวบีบลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดปลายก่อนค่ะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่อีกชั้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบกะทินะคะใส่ลงไปที่หน้าขนมของเราแบบนี้เลยค่ะ ความสวยงามก็คือตามชอบแล้วก็ตามสะดวกเลยนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมชักหน้าหน้ากะทิของแม่เนยค่ะ สูตรนี้นะคะทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ รสชาติหอมหวานแล้วก็มันอร่อยมากๆเลยนะคะ สามารถทำกินก็ง่าย แล้วก็สามารถทำแจกเพื่อนก็ดีค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ